เคยมีข่าวลือมาว่าที่บ้านหลังนี้ได้มีศพถูกฝังเอาไว้อยู่ในกำแพง แต่ก็ไม่มีใครหาเจอเลยสักคน แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกคนจึงคิดไปว่าข่าวลือนี้เป็นเพียงเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น แต่เมื่อพวกเขาลองมาสำรวจดู ก็ได้ค้นพบโพรงจากรอยแตกของกำแพงนะครับ จึงทำให้พวกเขาสงสัยว่าโพรงนี้อาจจะซ่อนศพเอาไว้อยู่ก็เป็นได้
Actually, I'm a little nervous to move that. It's loose. I just wanted to show you guys this one little pillar here. I don't.
ซึ่งภายในนั้นก็เต็มไปด้วยเศษอิฐและกิ่งไม้ จนพวกเขาเจอเข้ากับเศษผ้าบางอย่าง คล้ายจะเป็นเสื้อผ้าของศพ
The hell is that? Some cloth.
แถมยังพบกับสิ่งของมากมาย เช่นตุ๊กตาซานต้า หรือแม้แต่เศษชิ้นส่วนรถยนต์ ซึ่งของเหล่านี้ก็ไม่น่าจะมาอยู่ในกำแพงนะครับ
Dude. Dude, what the hell? Look at that.
Why would there be something from a car in the wall?
พวกเขาจึงได้ลองสื่อสารกับดวงวิญญาณที่นี่ดู แล้วมันก็ได้ตอบกลับมาว่ามีศพอยู่ที่นี่จริงๆ
To find there's still something in there. Say body if there's still a body in the wall. Oh,
ทำเอาพวกเขาตกใจมาก และเนื่องจากพวกเขาไม่มีอุปกรณ์ทำให้ไม่สามารถสำรวจและทำลายกำแพงเข้าไปได้ลึกมาก จึงต้องยอมออกมาเพื่อหาโอกาสกลับมาใหม่ที่นี่ วันนี้โอมจะพาทุกท่านมาเป็นพยานว่าห้องที่เขาอยู่นั้นมีบางอย่างสิงอยู่จริงๆ และทุกวันนี้เขาก็ต้องเจอกับเรื่องแปลกประหลาดมากมาย
तो मैं ना आप लोग को पूरा फ्लैट दिखाता हूँ। फ्लैट ना कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है। I don't know कि ये उन्होंने उन्नीस लाख का क्यों लिया और ये सब कुछ।
เพียงแค่ลองปิดไฟดูก็ปรากฏว่ามีเสียงของผู้หญิงร้องดังขึ้น
तो यार मैं बताऊँ, मुझे ना अभी कैसा लगा।
ก่อนที่จู่ๆไม้กวาดจะขยับเองได้อยู่หลายครั้ง จากนั้นถังในห้องน้ำก็หล่นลงมาจนเกิดเสียงดัง แถมแก้วในครัวก็ยังได้ตกลงมาจากชั้นวางอีกด้วย
ओ तेरी, वहाँ की मैं लाइट बंद कर दी है और मैं
ตามมาด้วยตุ๊กตาหมีที่แกว่งไปมาเองอย่างแรง สุดท้ายหากตั้งใจฟังก็จะได้ยินเสียงกรีดร้อง ดังออกมาจากที่ไกลๆ
क्योंकि मैं किसी के फ्लैट में फ्लैट में फ्लैट में।
ถึงแม้จะเจอเรื่องแบบนี้อยู่เกือบทุกวัน เขาก็ยังต้องทนอยู่ที่นี่ต่อไป เนื่องจากไม่มีเงินย้ายออกไปที่อื่นแล้ว